คุ้มของเก่าวันนี้นะครับนับว่าเป็นบุญและวาสนาอย่างยิ่งนะครับซึ่งจะได้รับชมฉลองพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือเสด็จพ่อรอห้าของพี่น้องปวงชนชาวไทยนะครับ ถามอาจารย์เลยนะครับ
ครับ
ในวโรกาสใดครับที่พระองค์ทรงฉลอง
ที่จะทรง พระองค์นี้
ครับผม
ครับก็จะเป็นวาระที่สำคัญของเอ่อแผ่นดินประเทศชาตินะครับก็คือในวันบรมราชาภิเษกนะครับก็คือวันขึ้นครองราชสมบัติแล้วจากนั้นเนี่ยในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครทางบกกับทางน้ำก็คือทางสถลมากและทางชลมากนอกจากนั้น ในพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมนะครับรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับหรือในพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมใน วโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาก็คือภาษาชาวบ้านว่าวันเกิด
โอ้ครับ
นะฮะ ก็จะทรงฉลองพระองค์ในลักษณะนี้
ครับ
นะครับเราเรียกว่าฉลองพระองค์ครุยคลุม
คลุยคลุม
ครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือต้นกำเนิดของเสื้อครุยของนิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพราะว่าเป็นสถาบันที่รัชกาลที่หกเนี่ยสถาปนาขึ้นเพื่อเอ่อเป็นที่ระลึกถึงพระราชบิดาคือรัชกาลที่ห้าเพราะฉะนั้นก็ได้อัญเชิญฉลองพระองค์ครุยคลุมเนี่ยมาเป็นต้นแบบเวลาที่นิสิตจบรับปริญญารับพระราชทานปริญญาบัตร
อ๋อ ครับแหมผมก็ใช้ราชาศัพท์ไม่เป็นครับรายละเอียดของ ฉลองพระองค์นี่แหละครับ
ครับผมเราเริ่มตั้งแต่ผ้าพื้นก่อนเลย
ครับ
นะครับผ้าพื้นที่เราเห็นสีขาวเนี่ยนะฮะเป็นเหมือนกับผ้ามุ้งเนี่ยนะฮะชาวบ้านเราก็บอกผ้ามุ้งผ้ามุ้งเราเรียกกันว่าผ้าบุหงาโปร่งแตกต่างจากผ้ามุ้งเพราะว่าผ้ามุ้งเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเป็นตาสี่เหลี่ยมขนาดหัวเข็มหมุดเล็กๆเนี่ยแต่ถ้าเราดูดีๆจะเป็นตาสี่เหลี่ยมหรือไม่ก็ตาหกเหลี่ยม
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าผ้าบุหงาโปร่งเนี่ยเเป็นตาแปดเหลี่ยมนะครับแล้วก็ส่วนมากแล้วเนี่ยนะฮะจะนำเข้าจากต่างประเทศก็คือสั่งจากเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ
โอ
เป็นขอ้งนำเข้านะครับเมื่อนำเข้ามาแล้วเนี่ยตัดเป็นฉลองพระองค์ครุยคลุมแล้วเนี่ยก็จะมีการปักโดยช่างฝีมือในราชสำนักฝ่ายในคือผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยนะครับการปักเนี่ยก็ใช้ เส้นเงินแท้ๆเส้นทองคำแท้ๆนะครับมาดึงให้เป็นเส้นลวดมารีดให้เป็นเส้นแผ่นแบนๆ
นี่ที่ผมเห็นนี่ผมจะถามอาจารย์ว่า แวบวับเหลือเกิน
ที่เห็นเป็นสีขาวก็คือเงินที่เห็นเป็นสีเหลืองๆคือทองคำ
นี่คือ เงิน เหลืองๆ ทองทองคำนะครับ
ทองคำแท้ๆเลยนะครับแท้ๆจริงๆแล้วก็เอามาปักลงไปการปักเนี่ยเราจะเห็นว่านูนมากเหลือเกินนูนขึ้นมามากเลย
ครับ
นะครับพวกนี้เนี่ยการทำให้นูนเนี่ยหนึ่งก็คือใช้นุ่น ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็ปักทับลงไปบนนุ่นที่ปัดปั่นให้เป็นหรือปั้นให้เป็นก้อนหรือไม่ก็ใช้
อ๋อ
แก่นของไม้สโหน แล้วก็ปักมือหมด ปักมือหมดทั้งองค์เราเรียกเป็นองค์นะฮะไม่เรียกเป็นตัวเอ่อแล้วก็ปักทั้งองค์แล้วก็ที่เห็นเป็นแถบนี้ก็คือแถบที่ใช้คาดบั้นพระองค์ก็คือคาดแถบคาดเอวภาษาชาวบ้านก็คือผ้าคาดเอวนั่นแหละแต่เราเรียกว่า
ครับ ครับ
ผ้าสมรส
ผ้าสมรส
ผ้าสมรสเนี่ยนะฮะใช้คาดบั้นพระองค์บั้นพระองค์ก็คือบั้นเอวอีกทีหนึ่งนะครับเเพราะฉะนั้นโอกาสที่ทรงก็เป็นเฉพาะวาระ สำคัญ จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลสูงสุดที่ เราสองคนกับท่านผู้ชมด้วยได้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 เห็นของสูงสุดในลักษณะเช่นนี้ครับ
ครับ ครับ
ร่วมบันทึกความทรงจำล้ำค่าโดย Epson Photo